Hello hello สวัสดีท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดและน้องมะเหมี่ยวในเกม Mini World Block Art นะฮะตอนนี้พี่อู๊ดนะจะให้น้องมะเหมี่ยวแล้วก็แฟนคลับนะฮะมาช่วยกัน ปรับปรุงร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่พี่อู๊ดเคยสร้างไว้ครั้งที่แล้วนะเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยค่ะค่ะ
ร้านโอ้โหพี่อู๊ดบอกก่อนว่ามาที่นี่นะ โอเคมานี่ ว้าว พี่อู๊ดพี่อู๊ดโอเค บอกว่า อยู่ตึก ปิโตนัสนะปิโตรนัส
เย่
นี่อยู่ตึกปิโตรนัสนะครับ
เราใครจะรู้ว่ามันคือตึกมีโดนัท
โอเค นี่ที่สูงที่สุดไงตึกปิโตรนัสเห็นไหมครับ
เอ่อ
เห็นยังเห็นยังว้าวสูงจริง
มันเท่ากับหนึ่งชั้นเลย
ๆว้าวโอ้มีคนมาแล้วไปต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อยนะตอนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
Hello.
เออว้าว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 ทำไมไม่ตั้งชื่อกันเลยล่ะตั้งชื่อเบสนะโอ้โหสองสามสี่ห้าดูตั้งชื่อโอ้โห
เออ
ทำไมไม่ตั้งชื่อแบบเรียกง่ายๆหน่อยอย่างเช่นพี่อู๊ด
เอ๊ะ
โอ้ถามว่าพี่อู๊ดตัวจริงเปล่าครับ พี่อู๊ดตัวจริง
ถ้าเปลี่ยนสกิน
Hello.
ถ้าเปลี่ยน
ตัวจริง บอกว่าเดี๋ยวอัพ เอ่อ
อ่า
อัพลง YouTube
โดยไม่มี
โอเค ตัวจริงเดี๋ยวอัพลง YouTube นะครับ บอกว่าให้ ช่วยกัน ปรับปรุงร้าน เซเว่นนะปรับช่วยกันปรับปรุงร้านเซเว่นโอเค โอเคไหมโอเคไหม
ไม่
โอเคยังเข้ามาเลยเข้ามาสิมาเลย ข้างในเนี่ยมีอะไรโอ๊ยเอ้ยเข้าไม่ได้
เปิดประตูสิพี่อู๊ด
เออโทษโทษนี่ไงร้านเซเว่นโอเคน้องมะเหมียวมาแล้วมะเหมียวนำก่อนเลยใช่ไหม นำปรับปรุงก่อนเลยจะทำไงดีร้านเราอะ
แล้วก็ เออ
มาช่วยกันทำร้านหน่อยให้มันสวยๆ ได้ไหมโอเค เดี๋ยวพี่พี่อู๊ดจะเป็นผู้จัดการนะครับเพราะว่าพี่อู๊ดเป็นคนสร้างแล้วต่อไปก็เป็นคิวของน้องๆช่วยกัน
อะไร อ่ะ นี่
เฮ้ยมะเหมี่ยวทำอะไรเนี่ย
ก็
ทำอะไรเอ่ย
สร้าง นี่
นี่คืออะไรวะ อะไรเนี่ย
แล้วก็เอาอาหารใส่ในนี้หรืออะไร
อ๋อมันมีช่องเหรอเอาลองลองใส่ดิลองใส่ดิ
ใช่ เอองั้นเอา
เอาอย่าทางนั้นก็มองไม่เห็นอาหารสิ
เห็น
เอาลองลองใส่ดิเอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว หาไม่เจอ
โอเค
งั้นเอาเป็นเฟรนช์ฟรายกันแล้วกัน
โอเคได้เลยได้เลย
เดี๋ยว
เร็ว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  ทำยังไง
เนี่ยแล้วมันก็จะ
อ๋อ
อย่างนี้
ว้าวว้าวใช้ได้ใช้ได้โอเคได้เลยเฮ้ยมันเป็นรูปภาพไม่ใช่เหรอ แล้วเราหยิบได้ไหม
ไม่ หยิบได้แต่ว่าอย่าทุบก็แล้วกัน
โอเคถ้างั้น ใส่อาหารหลายๆอย่างไปเลยนะตอนนี้
หยิบได้แต่จริง
โอเค
หรือเปล่านะ
โอเค ช่วยกันทำอ่าช่วยกันทำหน่อย
นี่
โอเคช่วยกันทำหน่อย
เอาขนมด้วย
<laughs> โอเค
และลูกอม
นะฮะ
และ
นี่ พี่อู๊ดตอนนี้พี่อู๊ดเปลี่ยนหน้าตาแล้วนะตอนนี้พี่อู๊ดเปลี่ยนหน้าแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนเป็นหน้าแบบว่านี่ชุดไทย โอ้โหตามกาลเทศะช่วงนี้ช่วงปีใหม่ไทยก็ต้องแต่งชุดไทยหล่อๆนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สงกรานต์ไม่ใช่เหรอ
หล่อไหมเออนั่นแหละปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นี่เองเห็นไหมหล่อไหมหล่อไหมโอ้โห เซลฟี่กันหน่อยไหมเซลฟี่กันหน่อยไหมโอ้โหบังบังกล้องบังกล้องโอ้โห โอเคนะฮะก็ น้องเมียทำอะไรแล้วแค่นี้เหรอ
อื มแป๊บหนึ่งนะ
ร้านเซเว่นมันต้องมีตรงกลางไงมีแล้วหลายแถวเห็นไหมที่เราเคยไปร้านเนี่ย
อยากได้กระจกสีอะไร
โอ้โหน้องมะเหมี่ยวทำช้ามากเดี๋ยวคนก็หนีไปหมดนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างใน
โอ้เหรอโอเค นี่ไง ว้าวโอ้ยมีคนมาเรื่อยๆเลย มา
Hello.
เข้าไปเลยช่วยกันทำ
ว้ายอย่าพักสิ
โอเคนะช่วย กันทำ เอ่อ เคาน์เตอร์เออ เฮ้ยพิมพ์ไง
เดี๋ยวนะ
เคาน์เตอร์อ้าว <laughs> พิมพ์ผิดตลอดโอเค อืม
หลบไปหน่อยพี่อู
ก่อนนะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้สวย ทำให้สวยนะ
ทำให้สวย
โอเคทำให้สวย นี่
พี่อู๊ดเราควรเปลี่ยนสีกระจกไหมมันดูจืด
เหรอแล้วแต่นะตามความเหมาะสมเลย จะทำไงก็ได้ให้มันสวย
เอ้ย งั้นก็ขอทำก็แล้วกัน
ให้มีสินค้านะฮะ
เอา
สินค้าเยอะๆนะฮะ ให้มีสินค้าเยอะๆโอ้โห
มันไม่น่าจะเยอะนะถ้า มันไม่กว้าง
ได้ไหมได้ไหม
เอ่อ เอาเป็นสีชมพูก็แล้วกัน
โอ้โหเคาน์เตอร์นะอันนี้ทำเคาน์เตอร์แล้วหกเก้าอี้เท่เหลือเกินนะ คุณเบสสองสามสี่ห้าโอ้ โอ้โหมีเคาน์เตอร์ด้วย
นี่ไงเปลี่ยนสีกระจกแล้ว
อาหารโอ้โห ตอนนี้นะฮะเอ้ยมันใส่สองด้านได้ไหม ให้มันดูแบบ
ได้
ให้มันดูอลังการไงสินค้าเยอะๆหน่อยเห็นไหมโอเค โอ้โห
สองด้านเหรอ
นี่เคาน์เตอร์นะโอ้โห ดูดูดูจินตนาการของน้องๆนะเคาน์เตอร์ดูสิ เฮ้ยแล้วจะมันจะจ่ายอาหารยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ เออพี่อู๊ดรับหนูเป็นเพื่อนด้วยค่ะ ก็
บอกไปว่า
พี่อู๊ดเพื่อนเต็มป่ะวะ
อ้า ยิงรั่ว
พี่อู๊ดเพื่อนเต็มครับ โอเคพี่อู๊ด
ฉันอยาก ว้าวทำการเปลี่ยนสีกระจกให้เป็นสีแอปเปิล
โอเคเดี๋ยว มีคนถามว่าเอาขึ้น YouTube ไหมเดี๋ยวเอาลงแน่นอนฮะลง YouTube แน่นอนโอเคไหม นี่ตรงนี้โอ้อาหารมีเยอะเหลือเกินนะตรงนี้โซนอาหารนะใครอยากกินอะไรก็กินได้เลยไหม นี่ หยิบได้ไหมเนี่ยน้องมะเหมี่ยวหยิบได้เปล่า
เอิมก็ต้องเป็นชีวิตจริงก่อนนะ
อ๋อชีวิตจริงใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเราก็แค่เป็นรูป
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราหยิบปุ๊บมันก็หายไปเลย
เฮ้ยมีคนร้องไห้ด้วยเดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องทำไม <laughs> ร้องทำไมที่มีชื่อนะ
อืม โอ๊ย
โอ้โหมีการร้องไห้ด้วยโอ้เท่เหลือเกิน
ไป
แม่มายืนร้องไห้แม่ สุดยอดเลยเธอนี่ โอ้โหอลังการ อะไรให้ใครทุบอะไรเนี่ยเปิ้ลทำอะไรเหรอ โอ้โห เขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับน้องมะเหมี่ยวคนเดียวนะอันนี้โอเคนะไม่เป็นไรเนาะ โอเค โอ้โหยังร้องอีก <laughs> โอ้เดี๋ยวถามก่อน ร้องทำไม บอกว่าหยุดร้อง
ทำไม
หยุดร้องก่อนหยุดร้องสิโอ้โหอยู่ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมทำเลยนะหยุดร้อง โอเค โอเคนะเดี๋ยวถามก่อนว่า ใครอยากได้
ทำการเติมสีกับแอปแบล
รหัส True บ้างอ่า ใครอยากได้รหัส True บ้าง โอ้โหดูที่โคโค่ไทย อะไรเนี่ยคุณจะตามมาทำไมเนี่ย โอ้โห
กลัวคนนัดเหรอ
มาร้องให้ต่อหน้าต่อตาคือจะเอาอะไรเอาอยากเป็นเพื่อนใช่ไหม เรื่องเพื่อนเพิ่มไม่ได้โอเค
ก็ไม่
อยากได้รหัสถูบ้างโอ้ไม่มีใครอยากได้เหรอเราเห็นพี่อู๊ดถ่ายคลิปเราโอเค
อืม
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ถามก่อนว่า อันนี้เล่นเกมถามดีกว่า
อืมเซเว่นมันดู
สอง ยก กำลัง สามได้เท่าไหร่
ฮะ
ตอบถูกให้ รหัสคนนั้น เออสองยกกำลังสามได้เท่าไรตอบถูกให้รหัสคนนั้นเอาละ
คืออะไรหรอไม่เข้าใจ พี่วุฒิบอกมามันคืออะไรไม่เข้าใจ
เย่เย่เย่ มีใครตอบถูกไหมโอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้ยไม่มีใครตอบเลย <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กประถมต้นกันทั้งนั้นนะโอเค ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรพี่อู๊ดก็ไม่ให้แล้วกันนะ
ยังงงเลยว่ามันคืออะไร
คือ <laughs> คืออะไรนะบอกแล้วว่า พี่เขาเป็นเพื่อนผมเองอะไรนะคัชชาสิบสองโอ้ที่พี่บอกว่าเป็นคนชื่อคัชชาสิบสองพี่อู๊ดโอเค ไม่มีใครตอบถูกเลยเหรอ
เย้ น่าจะ
โอ้โห โอ้ไม่มีใครตอบถูกเลยก็ไม่เป็นไรนะโอเคโอ้โหดูดูดูแก้มมีลายฟุตบอลด้วยโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ให้ทำเซเว่นทำกันแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวยังยังยังไม่เสร็จ
ได้เอ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์หรือเนี่ย
ใช่
โอเคเพิ่มแสงแล้วนอนจะนอนแล้วเหรอมันไม่ไม่ใช่โรงแรมนะเอางี้ไหม ไปทำโรงแรมในตึกปิโตรนัสไหมครับ
เอาเอาเอา
โอเคไป เสร็จแล้วมาทำโรงแรมที่ตึกปิโตรนัสกัน
เออแล้วทางเข้า มัน
ทำโรงแรม
ไม่ต้องบอกว่าตึกปิโตนะ
ที่ตึกเออทำโรงแรมที่ตึกนะฮะ โอเคทางเข้าไม่มีก็ขุดสิครับนี่
เอิ่ม
โอ้โหใช่ไหม เข้าไปเลย
ยี่
โอ้โหโอ้โห
ไหน
โอ้ย
โอ๊ย เอิ่มพี่อู๊ดทำอะไรเนี่ย
นี่ก็ขุดรูไง
เอิ่ม
<laughs> นี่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 โหโล่งแล้วโล่งแล้วไหม เห็นไหมไหมนี่มาเลยมาเลยใครอยากทำก็ทำได้เลยนี่โรงแรมเย้เข้ามาเลยเข้ามาห้องนี้มา
เอิ่มแล้วเออเออเออ
โอ้โหผิดผิดผิดนะ บอกว่า
ตกแต่งสวยงาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดนะอย่าเพิ่งหลุดนะอย่าเพิ่งใจเย็น
พี่โอ
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
อย่าเพิ่งหลุดนะจ๊ะโอเค
โอเคได้แล้ว
ป้า
มันค้างแล้วหน่อยนี้
เออโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเค เข้ามา เข้ามาโอเคเข้ามาเลย
เอาพื้นเป็นสีอะไรดีอะพี่อุ๊ด ม่วงเขียวฟ้า
โอเคแล้วก็ทำโรงแรม อะไรวะเนี้ยอย่าอย่าอย่า
สีเหลืองก็แล้วกัน
ทำโรงแรมโอเคเข้ามาเลยทำโรงแรมโอเค นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสวยไหมสวยไหม นี่
ไม่
โอเคทำพื้นใช่ไหม
พื้นสีอะไรดีอะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเนี่ย โอ้ฝั่งนี้ทำเซเว่นดูดูดิเสร็จยัง
ไม่มีใคร
ไม่มีใครช่วยช่วยน้องเหมียวเลยโอ้โห อ้าวเฮ้ย
เอ่อ
มาทุบทำไมคุณเปิ้ลทุบทำไมล่ะจะตกแต่งใหม่ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร
อืมกำลังจะหาบล็อก
นี่ ต้องบอกว่า ตึกนี้ พี่อู๊ดสร้างเอง เห็นไหมเห็นไหมตึกนี้พี่อู๊ดสร้างเองนะ
ใช่
โอ้น้องมะเหมียวไม่มีใครเข้ามาช่วยน้องมะเหมียวเลยเหรอนี่
เอาเป็นสีอะไรดีอะพี่
แล้วแต่ความสวยงามเลยครับน้องเหมียวครับทำไปเลย
งั้นเป็นสีฟ้า
โอเค
เอาเป็นสีน้ำเงินเลย
โอเค
เอาเป็นสี
แล้วพวกเธอมายืนดูคือไม่ช่วยกันเลยใช่ไหม <laughs> เข้ามาแล้ว ผมดูในคลิปแล้วครับ สวยอะผมดูในคลิปแล้วครับ โอเค ก็บอกว่า เออ
อืม
ช่วยกันตกแต่งนะ ช่วยกันตกแต่งหน่อย
อืมสีมันดูไม่โอเคอยู่ดีอ่ะ
ต้องบอกว่า น้องมะเมียอยู่ข้างใน
อืมเย่โอเคแล้ว
อยู่ในตึกนะฮะ
โอเค เดี๋ยวนะ
นี่ น้องเมียอยู่ในตึก โอเค โอ้อังเปา อังเปาแก่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อังเปา โอ้โห ดูหน้า ดูหน้าไม่รับแขกเลย แม่ นี่ ดูดูดู โอ้โห โอ้โห เอ้ย โมโหใครมาวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อังเปามันโมโหใครมาวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แม่ โอเค อันนี้คุณ เอ้า เป็นไก่ซะแล้วครับ เป็นคนไม่ ไม่ชอบ ชอบเป็นไก่นะฮะ โอเค เข้าไปดูต่อนะฮะ น้องเมียถึงไหนแล้ว โอ้โห ดูพื้นสีฟ้าเลย
ใช่
สงสัยตึกนี้จะเป็นฟ้าทั้งหมดมั้งเนี่ย โอ้โห ดูนะ
ไม่ถึงฟ้าหมดหรอก
เฮ้ย ทำลิฟต์ดีไหมเนี่ย มันสูงขนาดนี้ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนหน่อย ว้าวว้าวว้าว โอ้โห ดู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 ความสูงของมันนะ
เอ้ ย มันสูงเกินไป
โอ้โห เข้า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 ช่อง เข้าช่องหน่อย อืดนี่ เย้ สูงมากเลย พี่อู๊ดหลบอยู่ข้างบนนะ โอ้
เดี๋ยวนะไม่มีใครมาช่วยกันทำเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า บอกว่า พี่อู๊ดหมอบอยู่ในตึก
อืมพี่อุ๊ด
อยู่ในตึกนะฮะ แน่ พี่อู๊ดหมอบอยู่ในตึก ใครเห็นพี่อู๊ดบ้างนะฮะ
เห็นอยู่แล้วเห็นป้ายชื่อขนาดนั้น
โอ้มีคนตอบว่าหกนะฮะ ต้องบอกว่า สองยก กำลังสาม
แล้วมันคืออะไรเหรอพี่อู๊ด
ได้แปด ตอบผิดหมด แฮ่สองยกกำลังสามได้แปด ตอบผิดนะครับ ไม่มีใครได้รหัสทรูของพี่อู๊ดนะฮะ เอางี้ดีกว่า ใครหาพี่อู๊ดเจอได้รหัสทรูดีกว่าดีไหม
โอ้ยพี่อู๊ดใครๆก็หาพี่อู๊ดเจอ
เออ แน่ใจว่าเจอ
เจอแน่นอนสี่สิบล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค ว้าวว้าวโอ้ สูงมากเลย โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ เป็นไงบ้างอืดลงไปแล้วนะ ลงไปแล้ว
เฮ้ยนั่นไงเจอพี่อู๊ดแล้วฉันเจอพี่อู๊ดเป็นคนแรก
เย้ เย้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  นี่โอเค
เอ้ยพี่อู๊ดออกมาบ้างสิ
ทำห้องสวยๆนะ ทำห้องนอนโรงแรมด้วย เวลา
ไม่อันนี้คือตอนรับแขก
ค่ำๆแล้วก็จะแบบ อ๋อ ที่รับแขก อัง อังเปาไหมแกว อังเปาแบบ หน้าตาแบบกวนๆมากเลยนะตอนนี้ หน้าตาแบบ โอ้โห โกรธใครมาวะเนี่ย โอ้โห เชิญเข้ามาข้างในครับ เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะเราจะทำยังไงดี
เชิญมาในตึก
ทำยัง
เชิญมาในตึกนะฮะ โอเคพี่อู๊ดอยู่ไหนนี่ไงพี่อู๊ด
พี่อู๊ดแล้วบันไดพี่อู๊ดจะทำยังไงล่ะ
ฮะ
แล้วบันไดพี่อู๊ดจะทำยังไงล่ะ
เอาเอาเอาทีละชั้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยทำบันไดทีหลังโอเค
เออก็ได้นะเอาที่รับแขกก่อน
นี่ จู๊ดนี่โอ้โห มีคนตามมานะอังเปาจะตามมาไหมอังเปาตามมาโอ้โหเข้ามาได้ไหมโอ้โหเฮ้ยมันเบียดกันเข้ามาทำไมโอ้โหโอ้อังเปาอังเปานะ โอ้โหว้าวนะสุดยอดเลยตึกเราเฮ้
เออหาเก้าอี้ไม่เจอ
ย โอ้โห
พี่โอ๊ตมาช่วยกันเดี๋ยวนี้
ทำอะไรเอ่ยน้องเหมียวครับ
ไม่ใช่สิ
โอ้โห
อืมเดี๋ยวนะรู้แล้ว
สรุปแล้วเซเว่นก็ไม่มีใครช่วยทำเลยเหรอเนี่ย
ว้า
ดูสิดูสิเฮ้ยมีคนช่วยไว้มีคนช่วยทำไว้เดี๋ยวดูก่อนเซเว่น โอ้โหเย้ เอ้ยเอ้ยบังบังบังเปิ้ลบังโอ้เฮ้ยสวยสวยเว้ยเฮ้ยสวยเฮ้ยเหมือนโรงแรมเลยเว้ย เซเว่นสวยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ เซเว่นสวยนะ
อื
โอ้เซเว่นสวยโอ้เบสสองสามสี่ห้าออกจากห้องเลยเหรอเซเว่นสวยนะ
ม เลสสองสามสี่
นี่ ใช้ได้เฉพาะพนักงานเท่านั้นโอ้โหแจ๋วมากเลยนี่เข้ามาก่อนนะ ว้าวสุดยอดเลย อือพนักงานขายเฮ้ยเรามันจะเจอหน้าลูกค้าไหมเนี่ยมีไอ้นี่บังเนี่ยโอ้โห
ไม่น่าหมายถึงเปิดได้
นี่ อยากได้อะไรเชิญได้เลยนะครับว้าวสุดยอดเลยเราอะ นี่โอ้โหมีเก็บของเลยเฮ้ยแจ๋วเฮ้ยไอเดียแจ๋วอันนี้เป็นรูปนะแล้วนี่ก็ ใส่ของเข้าไปนี่โห ไก่เพียบเลยนะฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้นี่เฟรนช์ฟรายโอ้ นี่ต้องอย่างนี้สิร้านเซเว่นนะฮะน้องๆแจ๋วมากเลยเออดอกก็ว่าเซเว่น ของ เพียบเลย ของเพียบเลย
แม่เมาค่ะ
โอ้เซเว่นของเพียบเลย ต้องบอกว่า เจ๋งมากนะฮะเจ๋งมากว้าว
เงยว้ายหด
ต้องบอกว่าใครทำวะ เปิ้ลทำใช่ไหม อ่าเปิ้ลทำใช่ไหมอ่าใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่า เอานะสวยมากเลยโอ้โหเอาละไม้ก็อังเปามาหน้าตายู่ยี่เลย ดูสินะโอ้สวยมากเลย โอ้โห
อะไรมาหน้าตา
ว้าวว้าว แจ๋วมากนะต้องขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนเลยที่มาช่วยกันสร้างร้านเซเว่น
เดี๋ยวสิช่วยกัน
ข้างนอกของเราสวยมากนะ นี่ เห็นไหม
นี่เราสร้างละ
นี่ ก่อนนะฮะ ขอบคุณ ทุกคน ที่ ช่วยกันนี่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน
แล้วตึกล่ะพี่อู๊ด
เอา เดี๋ยวนะ เออ
แล้วตึกล่ะพี่อู๊ด
ก็ไม่เป็นไรตึกเอาไว้ทีหลังก็ได้นะ เดี๋ยว เอาลง YouTube
แน่นอนพี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เตรียมดูด้วยเตรียมชมด้วยนะฮะเตรียม ชมด้วย นี่ เดี๋ยวลง YouTube เตรียมชมด้วยนะ เย้ ดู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 อ่าฮะ อย่าลืมดูนะฮะอย่าลืมดูนะ โอ้สวยมากเลยสวยมากเลยร้านเซเว่นของเราเนี่ยโอ้โห ว้าวว้าวว้าวนี่โอ้โห แจ๋วว่าแจ๋วว่าว้าวของกินเพียบเลย อ่ะเฮ้ยคุณเปิ้ลยืนหลับหรือเปล่าเนี่ย ยืนหลับหรือเปล่าเฮ้ย สะกิดหน่อยสะกิดหน่อยฮึด สงสัยยืนหลับอยู่อ๋อยังไม่หลับยังไม่หลับนะฮะยังไม่หลับโอเค ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวไปดูน้องมะเหมี่ยวก่อนว่าทำเสร็จยัง
โอ้
ทำถึงไหนแล้วนะ เราก็จะได้อุ้ยอุ้ยทำเสาใหม่ด้วยสีสวยเหลือเกินเอ้ยร้านเซเว่น แจ๋วแจ๋วแจ๋วไปดูน้องมะเหมี่ยวก่อนนะครับว่า
ไม่ต้องมาดู
ทำถึงไหนแล้ว โอ้ มะเหมี่ยวทำอะไรเนี่ย
เออทำอะไร
โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเฮ้ยมีคนยิงด้วยเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อยิง
เอาไว้ แค่นี้ก่อน เจอใหม่ครั้งหน้านะ เจอใหม่ ครั้งหน้า โอเคไหมเอาไว้แค่นี้ก่อนเจอใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกคน โอเค โอเคนะครับถ้า เช่นนั้นก็เอาหยุดแค่นี้ก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายครับ